สวัสดีค่ะ คนอยู่ไกลไทยพลัดถิ่นค่ะ Amy Louis ค่ะ วันนี้ก็ไปซื้อข้าวเหนียวมาเป็นข้าวเหนียว เนี่ยแบบนี้ เป็นถุงๆ ข้าวเหนียวดำ เนี่ย แบบนี้ข้าวเหนียวดำ แล้วก็มี
เอาวางใส่จานเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวกัน เนี่ย แล้วก็มีอันนี้ ผัดฉาบผักบุ้งเพิ่งฉาบเมื่อกี้ แล้วมีผัก ปลา ปลาดุก ก็มี
หมูทอด
เนื้อทอดหมูทอด <laughs> แล้วก็
น้ำพริก
น้ำพริก น้ำพริก เอ่อ ปลาร้า อ่ะ เอาแม่ ข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวเพิ่มปะ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อืม
กินแบบธรรมชาติ ข้าวมื้อเช้าวันเนี้ย ข้าวมื้อเช้าพากันข้าวมื้อเช้า ผักบุ้ง จิ้มกินแกนี่นะแม่เนาะ น้ำพริก มีข้าวอร่อยไหมแม่ เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่ มาติดโควิด ติดโควิดไม่ได้กลับบ้าน แทนที่จะอยู่กับแม่เดือนนึง อันนี้อยู่กับแม่สองสามเดือนไปเลยนะแม่เนาะ
อืม
<laughs> อยู่เป็นเพื่อนแม่ อร่อยไหมมั้ง แตงนี่หั่นแล้วนะเนี่ยแม่
ครบเลย
ฮะ ปลาดุกแม่ก็กินปลาดุก ปลาดุกอันนี้ไม่ได้ทำไอ้นี่เองนะ ไม่ได้ ไม่ได้ปิ้งเอง ซื้อจากตลาด ผักนี่ซื้อมาแล้วก็ฉาบ ผักบุ้งฉาบ ซื้อมาฉาบนานๆ เพราะว่าแม่เขากิน เขากินแบบว่าฉาบปุ๊บแล้วก็กินเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะว่ามันแข็ง คนอายุมากเขาจะแบบให้ฉาบแล้วใส่น้ำหน่อยแล้วก็ทิ้งไว้สักพัก ให้ผักมันนิ่มๆ ผักมันนิ่มๆแล้วแม่เขากินได้ ฮะแม่ ติดโควิด คนไทยบางทีก็ติดโควิดที่อื่น กลับบ้านไม่ได้ อันนี้ก็ติดโควิดอยู่เมืองไทย อร่อยไหม ชอบกินข้าวข้าวเหนียวแดงเขาเรียกข้าวเหนียวอะไรไหมข้าวเหนียวกำ
อืมข้าวเหนียวกับ
ฮะ ฮะ ข้าวก่ำเหรอ
อืม
ข้าวก่ำเขาไปทำไอ้นี่กินได้ไหมข้าวเหนียวมูนเงี้ย
เออ เราอะ
ฮะ
ทำเราอะ
ไม่ใช่ทำเหล้า <laughs> ทำข้าวเหนียวมูน
ได้
ข้าวเหนียวแบบนี้มันจะแพงกว่าข้าวเหนียวธรรมดาไหมล่ะแม่
แพงกว่า
ฮะ
แพงกว่า
ทำไมต้องแพงอะ ฮะ ขออันนี้หน่อยแม่ขอปลาดุกปลาดุกหน่อยนึง
ฮะ
หลับสบายไหมล่ะเมื่อคืน
อืม
ฮะ
อืม
เวลากลางคืนเวลาหน้าร้อนน่ะ แม่ต้องไอ้นี่เปิดแอร์ไปเลย ไม่ต้องปิดหรอกได้ยินปะ
เปลืองไฟ
หืมเปลืองไฟทำไมให้นอนหลับสบาย คนอายุมากอะถ้าเกิดนอนตอนคืนหลับไม่เต็มอิ่มอะกลางวันเงี้ย เป็นแล้วมานอนกลางวันทุกวันเงี้ยมัน ไม่เหมือนนอนกลางคืนนะ
อืม
อืม มันจะทำให้แม่ไม่สบาย
นอน นอนกลางวันเดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุก มันร้อน
ร้อนก็เปิด
ไม่ค่อยนอนไม่ค่อยได้
ร้อนเปิดแอร์นอนเถอะนอนในห้อง กินมือ กินข้าวเหนียวต้องกินมือนะแม่เนาะ
อืม
เติมน้ำไอ้มะนาวอีกหน่อยไหมน้ำพริก เค็มไปไหม
อืมสม
ฮะ พอดีหรือว่าเค็ม
พอดีอ่ะ เราอิ่มแล้ว
เค็มละ
อืม
เอาน้ำไหมละน้ำนี่แม่หรือน้ำนั่นมีละ
อืม
ฮะ
อืม
กินอาหารแบบบ้านๆ ขอหัวมันได้ได้ไหมเนี่ยแม่ หัวปลาดุก ใหญ่กว่านี้ก็ไม่น่ากินเนาะแม่เนาะ
อืม
ฮะ
เหนียว
ไม่ใช่เหนียวหรอกมันใหญ่เกินมันน่ากลัว หัวเท่านี้เงี้ย
เออ ตอนแล้ว
เยี่ยมละ
อืม
กินยาวิตามินด้วย วิตามินซีอ่ะ กินเลย
อย่าไปล้างเลยเหรอ
ไม่ต้องล้างหรอกกินเลย เช็ดกระดาษทิชชู่ กินเข้าไปเลย เพราะว่าเวลากินวิตามินซีเขาต้องกินอาหารไปเลย กินพร้อมกินอาหาร มื้อเช้า เราก็กินแค่นี้ก่อน สองคนแม่ลูกเราก็กินหมดไปผัดผักบุ้งหมดไปแค่นี้ แล้วก็ผักดิบหมดไปแค่นี้ น้ำพริก ก็ยังเหลืออีกน้ำพริก น้ำพริกปลาร้า ส่วนปลา ก็
หมด
หมดไปแค่นี้ <laughs> หมดไปหน่อยนึง แล้วก็หมู หมูนี่หมดไปนิดนึง ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า เอมี่ให้ดูว่าตอนเช้าพวกเรากินอะไรอะไรเงี้ย ก็กินอาหารพื้นบ้านกินอาหารธรรมดาเนาะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปเอมี่ก็ช่วยกดไลค์ ช่วยกดไลค์ ตะซับตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ให้กันแล้วกัน ให้เป็นกำลังใจเนาะ ถ้าติดตามเอมี่ยังไงก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>